ยุทธ์จันทร์โอชาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเข้าใจการทำงานของรัฐบาลกับการแก้ไขปัญหาบางเรื่องที่ต้องเกิดการปฏิรูปใหม่ค่ะขณะเดียวกันยังเป็นประธานมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนด้วยการจัดแหล่งเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานคืนความสุขให้เธอเยาวชนเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แก่เด็กและเยาวชนซึ่งเป็นการเนรมิตท้องฟ้าจำลองเป็นแหล่งเรียนรู้นำร่องบูรณาการด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ยังย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนเพราะถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญในอนาคต รวมทั้งวิทยาศาสตร์ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศและสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆซึ่งประเทศเดินหน้าได้ช้าเพราะขาดแคลนบุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะจึงจำเป็นที่เด็กต้องเรียนรู้วิทยาศาสตร์ให้เกิดกระบวนการคิดและแก้ไข ส่วนการแก้ไขปัญหาราคายางและราคาน้ำมันนั้นนะคะพลเอกประยุทธ์ระบุว่ารัฐบาลกำลังพยายามดำเนินการแต่การจะเปลี่ยนแปลงสิ่งใดหรือการปฏิรูปนั้นต้องใช้ระยะเวลาและไม่ใช่เรื่องง่ายในการจะแก้ทุกอย่างในเวลาเดียวกันจึงเรียกร้องให้ทุกคนเข้าใจการทำงานและช่วยกัน ทั้งนี้รัฐบาลพร้อมใช้อำนาจเพื่อทำให้ประเทศชาติมีความปลอดภัย พลเอกประยุทธ์ยังได้พูดกับนักเรียนที่มาต้อนรับนะคะว่าใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์บ้างเป็นนักวิทยาศาสตร์เงินดีนะประเทศต้องการนักคิดเยอะๆจะได้แข่งขันกับต่างชาติได้